วันนี้มาทานปิ้งย่างตี๋น้อยนะตี๋น้อยปิ้งย่างนะครับเนี่ยฮะน่าทานมากปลาหมึกนะครับนะฮะเนื้อสไลด์นะฮะอันนี้เป็นเนื้อหมักกำลังปิ้งนี่มันยังไม่ร้อนน้ำจิ้มนะฮะบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมนะบรรยากาศร้านนะครับเนี่ยพยายามเย็นนะฮะพยายามค่ำนะฮะเนี่ยพยายามค่ำนะครับ ไม่ร้อนสักที นี่กำลังปิ้งย่างเนี่ยเตามันเพิ่งร้อนนะฮะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยผมก็พลิกอยู่นะมันยังแดงอยู่นะน้องชายเขาก็ใช้กรรไกรตัดนะฮะเนี่ยฮะ นะฮะ นี่น่าจะ พลิกครับท่านผู้ชมครับพลิกพลิกพลิก พลิกครับท่านผู้ชม นี่น่าจะสุกแล้วนะจ๊ะเนี่ย นี่ยังแดงๆอยู่นิดหน่อยขอนิดหน่อยแล้วกัน หิวฮะจิ้มฮะเนื้อเป็นไร น้ำจิ้มฮะ ชับชับ อร่อยครับ หอมคุ้มเลยครับ ยังไม่ร้อนเลย